สงครามยูเครนกับรัสเซียจะจบเมื่อไหร่คำตอบคือไม่มีใครเดาได้ สี่สิบเจ็ด ประเทศส่งอาวุธให้กับยูเครนเพื่อรบกับรัสเซีย เดนมาร์กจะส่งจรวดฮาพูนให้ยูเครนเพื่อต่อสู้กับเรือรบรัสเซีย รูปแบบที่สหรัฐทำก็คือให้ประเทศอื่นส่งให้ไป
ค่ะ
และสหรัฐส่งทดแทนให้ภายหลัง ยูเครนจะต้องพินาศย่อยยับอีกนานแสนนาน เพราะว่าเป็นสมรภูมิระหว่างกลุ่มนาโต้และรัสเซีย
คุยผ่าโลก World Talk วันนี้มาติดตามการวิเคราะห์สถานการณ์โลกกันแบบสดๆเช่นเคยนะคะทักทายคุณผู้ชมที่อยู่กับเราทาง Sondhi แอปพลิเคชันค่ะวันนี้ครบสามเดือนพอดีนะคะนับจากเริ่มสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งตอนนี้ภาพก็เด่นชัดขึ้นเรื่อยๆว่าสงครามในครั้งนี้เป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและชาติพันธมิตรนาโต้รวมไปถึงทางฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะเพราะว่าล่าสุดนี่ถ้าไปนับดูแล้วเนี่ยมีประเทศต่างๆนะคะที่คอยส่งอาวุธในรูปแบบหลายรูปแบบเลยนะคะสนับสนุนให้กับทางยูเครนตอนนี้เนี่ยกว่า สี่สิบ ประเทศแล้วนะคะก็ต้องมาวิเคราะห์กันดูแล้วค่ะว่าประเทศไหนให้อะไรกับยูเครนไปบ้างคะพี่โสคะเนี่ย
ครับคำถามที่เราจะได้ฟังบ่อยๆคือว่า สงครามยูเครนกับรัสเซียจะจบเมื่อไหร่ หรือมีวี่แววว่าจะจบเมื่อไหร่ คำตอบคือไม่มีใครเดาได้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดขณะนี้มี สี่สิบเจ็ด ประเทศ ที่ส่งอาวุธให้กับยูเครนเพื่อรบกับรัสเซียนะครับ
ค่ะ
นำโดยสหรัฐอเมริกาและอังกฤษเป็นคู่หู แล้วก็กลุ่มประเทศยุโรป แล้วก็นอกนาโต้ก็มีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการขอร้อง ให้ประเทศอื่น ร่วม sanction ร่วมคว่ำบาตรรัสเซีย
ค่ะ
ทั้งมาตรการ งดซื้อพลังงานจากรัสเซียด้วยฉะนั้นสงครามคงจะยืดเยื้ออีกนานและจะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลรวมถึงการขาดแคลนอาหาร แล้วก็อย่างน้อยสุดมี สิบสี่ ประเทศที่งดส่งออกอาหารและกักตุนสินค้าที่จำเป็นไว้เพื่อใช้ แต่ว่าตอนนี้น่ะ นาโต้
ค่ะ
ก็คือกลุ่มหัวหอกที่ส่งอาวุธให้กับยูเครน ผลที่ตามมาที่เราเดาได้คือว่ายูเครนจะต้องพินาศย่อยยับอีกนานแสนนานเพราะว่าเป็นสมรภูมิ รบระหว่างกลุ่มนาโต้และรัสเซีย
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะยูเครนกับรัสเซียแล้ว
อืม
ยูเครนเพียงแค่เป็นสมรภูมิและมีกำลังทหารซึ่งใช้อาวุธของนาโต้นะครับ ล่าสุดนี่ ทางฝ่ายนาโต้จะเสริมเขี้ยวเล็บให้กับยูเครนโดยการส่งจรวดที่ต่อสู้กับเรือรบนะครับจรวดฮาพูน
ค่ะ
เดนมาร์กคือนาโต้นี่จะมีอาวุธมาตรฐานใช้กันเรียกว่าอาวุธมาตรฐานของนาโต้และเดนมาร์กและประเทศอื่นก็ต้องซื้ออาวุธหลักไม่ว่าจะเป็นจากอังกฤษหรือสหรัฐหรือประเทศอื่นๆนะครับ
อืม ค่ะ
เดนมาร์กจะส่งจรวดฮาพูนซึ่งผลิตโดยกลุ่มโบอิ้งนะครับส่งไปให้ยูเครน และเพื่อต่อสู้กับเรือรบรัสเซีย ซึ่งจากการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนวันที่ก่อนวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับครบรอบสามเดือนเนี่ยมีการประชุมกลุ่มเรียกกลุ่มที่ร่วมมือกัน สู้เพื่อยูเครนและต่อต้านรัสเซียมากถึง
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด ประเทศเป็นประชุมระยะไกลนะครับอยู่ห่างไกล
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด ประเทศก็ตกลงกันว่าประเทศไหนจะส่งอาวุธอะไรให้ได้บ้าง เดนมาร์กนี่ประกาศเลยว่าจะส่งจรวดฮาพูนให้ไปแต่ก่อนหน้าโน้นน่ะ รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐลอยออสตินก็บอกว่าสหรัฐอาจจะส่ง อาวุธประเภทนี้ล่ะฮาพูนเนี่ยผ่านอีกประเทศหนึ่งไปยังยูเครน
ห้าพูน อืม ค่ะ
คือไม่อยากส่งโดยตรงหรือให้ประเทศอื่นที่มีอาวุธประเภทนี้ส่งให้ยูเครนก่อนแล้วสหรัฐจึงจะส่งไปชดเชยให้
อืมค่ะ
จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ล่าสุดก็เป็นของเดนมาร์กที่ส่งไปให้แล้วก็เชเชียนะครับเชเชียก็จะส่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เฮลิคอปเตอร์โจมตีรถถัง จรวด ต่อจรวดหลาย ที่เป็นสตาลินออร์แกนนะฮะจรวดหลายลำกล้องนะครับเรียกว่า
ค่ะ
เอ็ม แอล อาร์ เอส Multiple Rocket Launcher นะครับแล้วก็จะมี สิ่งที่ทางยูเครนร้องขอไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่นะยิงระยะไกลรถถัง รถหุ้มเกราะรวมถึงโดรนด้วยครับ
ค่ะอืม
สิ่งเหล่านี้แหละที่ที่สหรัฐและกลุ่มนาโต้นะจะต้องส่งให้ยูเครนครับ
ค่ะ คือกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยนะคะ คือแน่นอนว่าเป็นสมาชิก นาโต้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากประเทศเหล่านี้ก็มีองค์กรระหว่างประเทศด้วย ถึงขั้นกับว่ารวมตัวกันแล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมาเลยนะพี่โส
ครับใช่ครับ
ก็คือชื่อว่า Ukraine Defense Contact Group ค่ะ
อ่า
ดูชื่อก็รู้ใช่ไหมคะว่าเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อสนับสนุนด้านความมั่นคงให้กับยูเครนนะคะ ซึ่งก็ต้องทำในรูปแบบอย่างนี้แหละ เพราะไม่สามารถที่จะ ยืนแบบ ในแถวหน้าได้แบบสง่าผ่าเผยว่าฉันกำลังรบกับรัสเซียนะไม่ใช่
ใช่
ก็ต้องอยู่ข้างหลังยูเครน
ใช่
แล้วก็ใช้ยูเครนนั้นเป็นสมรภูมินะพี่โสทีนี้ส่งเข้าไปเรื่อยๆ
ใช่ ครับ
อาวุธทั้งหลายแหล่เหล่านี้เนี่ย จะไปช่วยยูเครนได้บ้างขนาดไหนคะ หรือว่าหรือว่าเขาส่ง อาวุธที่มีแสนยานุภาพขนาดไหนเข้าไปบ้างอะคะพี่โส
ก็ส่งจรวดฮาพูนซึ่งจรวดที่สามารถสู้รบกับ เรือรบได้
ค่ะ
ก่อนหน้าโน้นทางฝ่าย ยูเครนก็คุยฟุ้งบอกว่านี่แหละสหรัฐจะส่ง จะส่งอาวุธมาให้เพื่อต่อสู้กับกองเรือรัสเซียที่อยู่ในทะเลดำ สหรัฐก็รีบปฏิเสธเพราะกลัวว่าจะรัสเซียจะหาเรื่องเอาแต่ว่านี่คือ รูปแบบที่รัฐสหรัฐทำก็คือให้ประเทศอื่นส่งให้ไป
ค่ะ
และสหรัฐส่งส่งให้โดยตรงผ่านประเทศเหล่านั้นหรือส่งทดแทนให้ภายหลัง
อืม
นะครับที่กลุ่มกลุ่มป้องกันยูเครนกลุ่มร่วมป้องกันยูเครนนี่แหละก็คือวันนั้นที่มีประชุมก็คือทั้งมีรัฐมนตรีกลาโหมลอยออสตินของสหรัฐแล้วก็มีประธานคณะเสนาธิการร่วมนายพลมาร์คเมเล่นะครับก็ประชุมร่วมทุกครั้งในการที่จะวางแผนคือตอนนี้กองบัญชาการการรบจริงๆแล้วก็อยู่ที่นาโต้ละการรบภาคพื้นดินก็คือกองกำลังของทหารยูเครนซึ่งวันก่อนนั้นประธานาธิบดีของยูเครนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประกาศว่ามีกองกำลังรบของยูเครนเนี่ยมากถึง
ค่ะ
เจ็ดแสน นายอาจจะมีทั้งกองกำลังอาสาสมัครทหารรับจ้างด้วยอะไรด้วยก็แล้วแต่ก็ประกาศรวมกันว่าวันว่ามีมากถึงขนาดนั้นแต่ว่าไม่มีใครระบุได้ว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ
อาจจะเป็นราคาคุยก็ได้นะครับส่วนอาวุธอื่นๆนะที่สำคัญก็คือที่ฮาพูนจรวดฮาพูนเนี่ยก็คือสามารถยิงได้ในระยะไกลอย่างน้อยก็กว่าสองร้อยกิโลเมตรนะฮะระยะไกลและสามารถยิงจากทางบกก็ได้ยิงจากในเรือก็ได้นะครับแล้วก็สามารถยิงโดยที่ไม่มีมียิงโดยมีวิธีนำวิถี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบรรดา กองทัพเรือในนาโต้นะครับก็มีอาวุธประเภทนี้อยู่ซึ่งถ้าจะดูต่อไปแล้วนั่นน่ะจำนวนที่จะส่งให้ไปเนี่ยมีมากเท่ากับสู้รบให้แค่ยูเครนเนี่ยสู้รบได้อีกนานแสนนานครับ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ ทีนี้ก็แสดงว่าก็คงไม่จบลงง่ายๆแบบนี้นะคะพี่โส นอกเหนือจากอาวุธแล้วเนี่ย งบประมาณอะไรต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างอเมริกาเองเนี่ยก็คือก็อัดอัดงบมาอย่างต่อเนื่องนะคะ หลายรอบแล้วด้วยนะคะพี่โส
ใช่ ใช่ครับ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูถึงสถานการณ์อย่างในการสู้รบในยูเครนเองเนี่ย ในฝั่งของตะวันออกที่พี่โสเคยเล่าให้ฟังก็คือว่ารัสเซียก็จะสามารถครอบครองไว้ได้เกือบจะแทบทั้งหมดแล้ว คือน่าจะชนะเรียบร้อยแล้วสำหรับในฝั่งตะวันตกนะคะ
ใช่
ทีนี้ในส่วนอื่นๆ แล้วก็อาวุธเหล่านี้เนี่ยจะเข้าไปสนับสนุนหรือเสริมแสนยานุภาพอย่างไรได้บ้างคะพี่โสคะ
คือตอนนี้มีมีแนวรบที่เป็นหลักๆก็คือที่ดอนบาสซึ่งรัสเซียพยายามจะปิดเกมให้ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแคว้นลูฮันส์ซึ่งยังเหลือกองกำลังของยูเครน
ค่ะ
ต่อสู้บ้างนะแต่คงจะใช้เวลาไม่นานที่รัสเซียจะปิดเกมนี้แล้วก็ยึดทั้งแคว้นดอนบาสได้หมด
ค่ะ
รวมถึงมาริโอโพลที่เขายึดได้แล้วแล้วก็ท่าเรือต่างๆที่โอเดซ่าก็สามารถครอบครองได้ปิดกั้นทางออกของยูเครนทางทะเลดำส่งอะไรออกไม่ได้ทั้งสิ้นนะ
อืม
อาวุธต่างๆที่กลุ่มนาโต้ส่งให้ไปนั่นแหละเป็นความช่วยเหลือมีทั้งเงินทั้งอะไรล่าสุดอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังบอกว่าสหรัฐอนุมัติงบก้อนสุดท้ายก้อนใหญ่และล่าสุดเนี่ย สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ก่อนหน้านั้นกลุ่ม ประชาคมยุโรป
ค่ะ
อนุมัติเงินช่วยเหลือไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ แล้วก็เซเลนสกี้บอก ที่ประชุมที่ World Economic Forum ที่ดาวอสบอกว่า ยูเครนต้องใช้เงินเดือนละประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์
ค่ะ
ฉะนั้นน่ะ กลุ่มประเทศยุโรปรวมทั้งนาโต้ด้วยนะ จะต้องหาเงินมาอัดฉีดยูเครนให้อยู่ได้นานหมายความว่าทุกคนจะต้องลงขันและยูเครนก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเพราะทั้งหมดนี่ไม่มีการให้ฟรีนะครับ
ค่ะ
ยูเครนเองตอนนี้ ก็ต้องรับสภาพของความหายนะ คนมากกว่าหกล้านคนได้เดินทางนอกประเทศไปแล้ว และอีกเจ็ดล้านกว่าคนพลัดที่นาคาที่อยู่
ค่ะ
ขาดที่อาศัยในประเทศของตัวเองดังนั้นอาวุธต่างๆที่กลุ่มนาโต้ ส่งให้ไปก็คือไปทำลายยูเครนนั่นเองเพราะว่าสนามรบอยู่ที่ยูเครนไม่ใช่ในรัสเซียนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าจะประเมินดูอีกรอบหนึ่งก็เท่ากับว่าตอนนี้ การต่อสู้ รัสเซียก็พร้อม เป็นประเทศเดียวที่สู้กับ สี่สิบเจ็ด ประเทศ นาโต้มี สามสิบ ประเทศที่เหลือก็มาจากแหล่งอื่น
ค่ะ
ซึ่งเหลือเชื่อว่า รัสเซียนี่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยการสู้ การลงขันการลุมกินโต๊ะเนี่ยมากถึง สี่สิบเจ็ด ประเทศทรัพยากรต่างๆแน่นอนทางฝ่ายโลกตะวันตกก็ย่อมพร่องลงไปเพราะว่าส่งอาวุธไปให้ยูเครนนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ โอ้โห นี่ดูสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยก็เรียกว่ายังคงน่าจะดำเนินต่อไปนะคะ วันนี้ครบ สาม เดือนพอดีสำหรับสถานการณ์
ครับ
ที่เกิดขึ้นนะคะพี่โส ทีนี้แต่ว่าถ้าไปดูในหลายๆข้อมูลเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่า อย่างอเมริกาเองเขาก็ส่ง ส่งปืนใหญ่อะไรลักษณะนี้เนี่ยเข้าไปให้กับทางยูเครนเช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ก็ไม่วายนะคะว่ารัสเซียนี่ก็จะต้องล่วงรู้นะ <laughs> ว่าอาวุธที่ส่งมานั้นก็มาจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา แล้วก็เอ๊ะ จะรอดพ้นเหรอคะพี่โสสำหรับการส่งอาวุธเข้าไป แล้วก็จะไปมุ่งทำตอบโต้กับทางฝั่งของรัสเซียทั้งๆที่จริงๆเขาอาจจะให้อเมริกาอาจจะให้เหตุผลว่าเพื่อให้ยูเครนนั้นปกป้องตนเองเนี่ยค่ะ
คือการการที่จะส่งอาวุธเข้าไปนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายทางเรือส่งเข้าไปไม่ได้
ค่ะ
ทางเครื่องบินพอส่งไปแล้วนั่นก็โดนโจมตีหลังจากที่อาวุธถูกลำเลียงลงจากเครื่องบินแล้วไปไว้ที่ในคลังแสงนะครับล่าสุด รัสเซียก็ได้ประกาศบอกว่าได้ยิง อาวุธใส่
ค่ะ
ฐานยิงปืนใหญ่ของ สหรัฐนะครับ ส่งไปขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรเนี่ยครับ รุ่น เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ปืนใหญ่สนามนะครับ
ค่ะ
ที่ใช้ในกองทัพยูเครน รัสเซียบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ใช้โดรนไปส่องดูก่อน แล้วก็พอทหารยูเครนเนี่ยเคลื่อนย้ายอาวุธ ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอเนี่ยนะครับเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
รัสเซียก็ส่งระบบ ปืนใหญ่ยิงแบบนำวิถี ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม สอง เอส ห้า เยซินเอส
ค่ะ
นะครับปืนใหญ่สนามก็ถล่มเป้าหมาย ก็เละก็เสียหายหมดไม่มีเหลือฉะนั้นก็ การที่จะหลบ ซ่อนเร้นระบบดาวเทียมจารกรรมของรัสเซียนะในยูเครนนะไม่จะส่งทาง ทางบก ทางรถไฟหรือไปซ่อนไว้ที่ไหนนั่นยากที่รอดพ้นไปได้ครั้งนี้ก็ถือเป็นความสูญเสียอีกครั้งหนึ่งสำหรับชุดปืนใหญ่สนามอของ ยูเครนที่อเมริกาส่งให้ไปถึง เก้าสิบ ระบบ เก้าสิบชุดนะ
ค่ะ
เอ็มเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ
เก้าสิบชุดค่ะ
มีลูกกระสุนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น ลูก
โอ้
หมายว่าถล่มยิงกันเละเลยครับ
ยิงอะ
คือยิงยิงไปเนี่ยก็คือยิง เป้าหมายก็ทั้งหมดทั้งสองฝ่ายก็คือ ถ้าสหรัฐถ้ายูเครนยิงก็ยิงอยู่ในยูเครนเพราะรัสเซียอยู่ในยูเครน
ค่ะ
รัสเซียก็ยิงยูเครนก็อยู่ในยูเครน คือ ก็เละอยู่ในยูเครนอย่างเดียว
อยู่ในยูเครนนั่นแหละ
รัสเซียก็นานๆจะมี กองทัพยูเครนในรอบเข้าไปโจมตีใช้เฮลิคอปเตอร์บ้างใช้โดรนบ้างแต่ว่าน้อยครั้งที่จะเล็ดรอดผ่านเข้าไปได้แต่ว่าระบบต่างๆของรัสเซียสามารถสกัดกั้นได้ ซึ่งทุกวันนี้ยังไม่มีวี่แววว่ารัสเซียจะหมดอาวุธจากคลังแสงเนื่องจากว่าเป็นการเตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะบุก ยูเครนนั่นเอง วันพุธที่ผ่านมานั่นนะการโจมตี จรวด ปืนใหญ่สนามนะ การการโจมตีปืนใหญ่สนาม เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของสหรัฐเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเขาเรียกพอตกอโนย
ค่ะ
นะแต่วันวันจันทร์ก่อนหน้าโน้นน่ะไม่ระบุพื้นที่แต่ว่าอยู่ในวิสัยอยู่ในพิสัยที่สามารถโจมตีได้โดยระบบ
ค่ะ
ป้องกันตัวเองและการยิงของ ปืนใหญ่ของรัสเซียนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการต่อสู้โดยใช้ลูกยาว ก็คือทั้งปืนใหญ่และจรวดนำวิถีรวมทั้งจรวดไฮเปอร์โซนิกที่รัสเซียสามารถใช้โจมตีได้ซึ่งล่าสุดรัสเซียก็บอกว่ามีอาวุธแบบเลเซอร์ใช้ด้วยแต่ว่าทางโลกตะวันตกมองว่าอาจจะไม่จริงอาจจะเป็นราคาคุยมากกว่าอันนั้นก็ต้องดูต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ อาวุธต่างๆนานาที่แหมทางฝั่งนาโต้นี่ส่งไปให้ทางยูเครนนะคะ ก็อาจจะมีคำถามให้พี่โสคือ ก็ เอ่อ กองกำลังของทางยูเครนเองเนี่ยสามารถที่จะใช้งานเป็นได้เลยหรือเปล่า นั่นข้อ ข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ เอ่อ เขาก็อาจจะต้องมี เอ่อ ข้อเรียกร้องหมายถึงว่าเขาก็อาจจะต้องมี request ว่า อ่ะ อยากจะได้อาวุธประเภทนี้ เอ่อ ปืนประเภทนี้ที่แบบ เอ่อ แสนยานุภาพมากๆหน่อยแบบนี้นะคะ
ครับ
คือไม่แน่ใจว่าเหล่านี้คือได้รับการตอบสนองขนาดไหน
คือพื้นที่โปแลนด์และเยอรมนีตอนนี้เป็นสนามฝึกของทหารยูเครน ที่นาโต้จัดให้
ค่ะ
ฝึกอาวุธที่ใช้ที่นาโต้ใช้อยู่นะครับเพื่อเพื่อให้คนคุ้นเคยอย่างจรวดฮาพูนนี่ ทหารยูเครนอาจต้องใช้เวลาฝึก สิบสี่ วัน ในการ คุ้นเคยกับระบบการยิง และให้ให้แม่นยำด้วย เพราะว่าของยูเครนนั้นก่อนหน้านั้นเคยยิงเรือธงของมอสโกชื่อมอสควาเนี่ยครับ
ค่ะ
ใช้จรวดเนปจูน ซึ่งเป็นคนละระบบกับจรวดฮาพูนนะ การฝึกฝนครั้งนี้นะได้ความร่วมความร่วมมืออย่างดีจากโปแลนด์ และก็เยอรมนี ซึ่ง วันก่อนหน้าโน้นน่ะก็ผู้นำ ของโปแลนด์ก็พบปะกับเซเลนสกี้ เชื่อว่าทั้งสองประเทศเนี่ย จะร่วมมือกันช่วยเหลือกัน และก็โปแลนด์ให้สิทธิพิเศษว่าพลเมืองพลเมืองของ ยูเครนในการเข้าไปในประเทศ รวมถึงทั้งสองฝ่ายต่างแลกสิทธิพิเศษซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ซึ่งโปแลนด์เองก็จริงๆอยากได้พื้นที่ส่วนหนึ่งของยูเครน ก่อนหน้าโน้นก็จะสุดท้ายนั่นน่ะ เขามองกันว่ารัสเซียจะได้ไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งโปแลนด์จะได้ไป และส่วนจะที่เหลือจะเป็นของยูเครนของเซเลนสกี้หรือเปล่าเนี่ยต้องมองดูว่าเซเลนสกี้นั้นจะสามารถอยู่ในอำนาจอยู่หรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังคงเป็นฮีโร่ของโลกตะวันตก
ค่ะ
และเป็นเบี้ยนะเป็นตัวล่อ เป็นทั้งตัวแทนของฝ่ายโลกตะวันตกที่ทำสงครามอยู่กับรัสเซียทั้งเศรษฐกิจ แล้วก็ ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ครับ
ค่ะ ก็ทางฝั่งหนึ่งนะคะที่เราคุยกันก็คือเป็นการประชุมกันกับระหว่างผู้แทนจาก สี่สิบ ชาติ แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศโอ้โหรวมๆแล้วก็กว่า สี่สิบ ประเทศแบบนี้นะคะ อยู่ภายใต้ชื่อกลุ่มว่า Ukraine Defense Contact Group ก็สนับสนุนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆ นานานะคะ ตัดมาอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้พี่โสตอนนี้ก็ตอนนี้กำลังมีการประชุม World Economic Forum กันอยู่ที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
ก็ไม่พลาดนะคะ แน่นอนเวทีระดับนี้นะคะเซเลนสกี้ก็ไปปรากฏตัวผ่านระบบ video conference ค่ะ
ครับ
ก็มุกเดิมค่ะพี่โสก็เรียกร้องให้ประชาคมโลก เพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรหรือว่า
ครับ
sanction ด้านพลังงานและการเงิน ซึ่งก็ทำกันอยู่นะคะ แล้วก็ผลที่เห็นเราก็รู้ว่ามันผลมันสะท้อนกลับไปยังนาโตเองนะตลอดจนการค้าทั้งหมดด้วยให้คว่ำบาตรการค้าทั้งหมดกับทางรัสเซีย
ครับ
แล้วก็ย้ำบอกว่าขอให้ประชาคมโลกดำเนินมาตรการลงโทษขั้นรุนแรงที่สุดต่อรัสเซีย เพื่อให้รัสเซียและประเทศอื่นๆ ที่คิดจะรุกรานประเทศเพื่อนบ้านด้วยการทำสงคราม รับรู้ถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาจากการกระทำดังกล่าวนั่นเองค่ะพี่โส
คือต้องไม่ลืมว่าเซเลนสกี้คือตัวตลกและเป็นนักแสดง
ค่ะ
แล้วก็มีคนเขียนบทให้ กระชากต่อมน้ำตาของบรรดาพ่อยกแม่ยกให้ทุกครั้งเวลาไปปราศัยไม่จะไปอ้อนหาอาวุธหรือความช่วยเหลือต่างๆนานานะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ตามมาคือว่าความล่มสลายของ ความพินาศย่อยยับของยูเครนนั่นเองที่จะเกิดขึ้นตามมา ยิ่งสงครามยืดเยื้อเท่าไหร่ ยูเครนก็จะพินาศวอดวายมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
โดยที่ประเทศอื่นน่ะไม่ได้ร่วม รับรู้ความพินาศด้วยเลย นอกจากปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเป็นผลผลพวงที่ตามมา ต้องบอกว่ายูเครนนั้นสงครามยูเครนกับรัสเซียนั้นจะเป็นปัญหาต่อไปในโลกไม่จะเป็นเรื่องของการขาดแคลนอาหาร เงินเฟ้อนะความอดอยากต่างๆ
ค่ะ
รวมถึงปัญหาการค้าต่างๆ การขาด supply chain ห่วงโซ่อุปทานทั้งหลายแหล่เนี่ยประชาชนทั่วโลกอาจจะมีความลำบากยาก ยากเย็นมากขึ้นนะ
ค่ะ
รวมถึงจะมีการการแข่งขันการผลิตอาวุธ เพราะว่าจะต้องมาป้อนสมรภูมิในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับ ฉะนั้นก็ คำถามที่ย้ำอีกครั้งนึงที่ถามบอกว่าสงครามนี้จะจบลงเมื่อไหร่นะอีกนานครับ อาจจะเป็นปี หรือ ที่เขาคาดว่าสิ้นปีนี้อาจจะจบนั่นนะ อาจจะถึงสิ้นปีหน้าก็ได้ เพราะว่า ไม่มีวี่แววว่าใครจะยอมใคร เพราะว่าสงครามครั้งนี้เป็นเรื่องที่เสียหน้าไม่ได้ แล้วก็ฝ่ายยุโรปก็พร้อมที่ต้องยอมรับสภาพก็คือ ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับไอ้สิ่งที่จะไปคว่ำบาตรไม่ซื้อน้ำมันซื้อก๊าซนั่นน่ะคงจะยากนอกจากรัสเซียจะเป็นฝ่ายปิดท่อก๊าซแล้วก็งดส่งน้ำมันให้กลุ่มประเทศเหล่านี้ถ้าว่าความจำเป็นมาถึงเพื่อต้องการทำลายเศรษฐกิจของยุโรป ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นครับ
อืมค่ะ ก็ต้องบอกว่าภาพที่เราเห็นเรื่องของสงครามต่างๆนานานะคะ ผู้ที่น่าสงสารที่สุดก็คือชาวยูเครน แล้วก็ประเทศยูเครนเองนะคะ แล้วก็ถามถึงเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่คนยูเครนเองหรือว่า ประเทศยูเครนเองนะคะ เพราะว่าอย่างหลายๆประเทศตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับเรื่องของราคาพลังงานที่พุ่งสูงอยู่นะคะซ้ำเติมไปกับปัญหาวิกฤตเดิมที่กำลังต้องรับมือก็คือเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตแบบแบบไม่เติบโตก็คืออ่อนแรงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้คือถ้ายิ่งสงครามยืดไป แบบนี้เนี่ยสงสัยเศรษฐกิจโลกเราจะเป็นอย่างไรนะพี่โสคะ
ครับแล้วก็มาตามดูกันแล้วกัน
ค่ะ
ซึ่งมันจะควบคู่ไปกับผลการสู้รบแล้วก็ สภาพที่จำกัดจำเขี่ยหรือว่าความขัดข้องในการขนส่งต่างๆ ทั้งอาหารทั้งสิ่งของจำเป็นครับ ฉะนั้นก็ วันนี้เราต้องบอกได้ว่าสงครามอีกนานครับกว่าจะจบลงได้ หรืออาจจะเป็นปีหรือสองปีจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอมแพ้เสียก่อน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือคุยผ่าโลก World Talk วันนี้นะคะ เรากลับมาติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์โลกได้ที่ Sondhi App ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ subscribe หรือว่าลงทะเบียนก็ยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้จะเป็นรายเดือน หรือถ้าจะเป็นรายปีก็มีโปรโมชั่นนะคะ สมัครรายปี รายปีนั้นดูฟรี สอง เดือนค่ะ